สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Jayminttalala นะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ มิ้นจะ มาทำขนมพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าขนมเนี่ยคือขนมอะไร คือพอได้ยินตอนแรกก็แอบเฮ้ยต้องกระจายนิดนึงว่าขนมเนี่ยคือขนมอะไรมันชื่อมันแปลกมาก เป็นชื่อแบบอวัยวะเพศของ จ๋อค่ะ ขนมนั้นก็มีชื่อว่าขนม คอลิง <laughs> ขนมควยลิงค่ะทุกคน อันนี้จะบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่ คำหยาบแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นชื่อขนมพื้นเมืองของทางจังหวัดจันทบุรีจริงๆนะคะ อยู่ตรงชุมชนขนมแปลกก็มีนะคะ แล้วก็อยู่ที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ก็มีให้เลือกทานได้นะคะ ขนมควยลิงนะคะ เขาบอกว่าชุมชน ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าสมัยก่อนนะคะทางจันทบุรีอะค่ะจะอยู่ตรงป่ากงกลางอยู่ริมชายเลนนะคะ ก็จะมีลิงที่ปีนต้นไม้อยู่ แล้วก็เวลาเขาทำกับข้าวหรือทำขนมอะค่ะ เจ้าจ๋อค่ะก็แอบดู แล้วก็มีอวัยวะเพศอะโผล่มาเขาก็เลยขณะที่เขาทำขนมนั้นอยู่นะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อขนมนี้ว่าขนมควยลิงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำขนมควยลิงกันเลยค่ะทุกคน เราจะมาดูในส่วนของวัตถุดิบก่อนนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเราผสมแป้งไม่ดีก็จะเละหรือไม่ก็แข็งเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะ อันนี้มิ้นเตรียมไว้ประมาณ200 กรัมค่ะ แล้วก็ มันนึ่งค่ะ 100 กรัม น้ำมะพร้าวเอาไว้ผสม อีก 200 ml แล้วก็มะพร้าวทึนทึก หรือว่าเดี๋ยวเรามาขูดมะพร้าวกันนะคะ วันนี้มิ้นจะทานกับน้ำอ้อย ทานคู่กับน้ำอ้อยเพราะว่าเพิ่มความหวานนิดนึง เพราะว่าตัวขนมจะไม่มีไส้นะคะ แล้วก็จะมีงาดำคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โรยเกลือด้วยเล็กน้อยค่ะ นี่เตรียมเกลือไว้พอดีพอดีนะคะ ให้มันมีรสชาติเค็มๆมันๆนิดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวแป้งของขนมกันเลยนะคะ ลักษณะขนมก็จะเป็นแท่งยาวๆประมาณนิ้วเนี่ยค่ะ ก็โรยด้วยมะพร้าว เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ มิ้นก็จะ นำน้ำมะพร้าวมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวก่อนเลยค่ะ เพื่อนวดให้เข้ากัน นี่ล้างมือแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้ช้อนก่อนเลย ก็จะแบ่ง มันม่วงใส่ลงไปก่อน เหมือนบลูเบอรี่เลยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการปั้นขนมควยลิงนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำกันเลยค่ะ จะออกสีม่วงน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาขูดมะพร้าวกันเลย มะพร้าวที่มิ้นใช้อันนี้นะคะ ซื้อมาจากตลาดเป็นลูกอะค่ะ ลูกละ10 บาท มะพร้าวขูด บอกเขาว่าซื้อมะพร้าวขูดหน่อยค่ะ ลูกนึง แล้วก็พร้อมกับที่ขูดมะพร้าว อยากได้แบบฝอยก็ขูดแบบฝอย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบยาวก็ขูดแบบยาวได้เลยนะคะ มะพร้าวทึนทึก ระวังมือกันด้วยนะคะ ทุกคน มิ้นขูดมะพร้าวเสร็จแล้วค่ะ เอาเยอะๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย ดูแบบพอเอาขนมไปคลุกกับมะพร้าวจะได้ดูแบบน่าทาน มีความหอมมัน หอมมัน <laughs> หอมหอมมันมัน โอเค เดี๋ยวเรานำมะพร้าวตรงนี้นะคะ คลุกเตรียมกับเกลือไว้ก่อนเลย มะพร้าวที่ได้แล้วนะ แล้วก็คลุกเกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ ประมาณนี้ ใช้มือเลย โรยงาด้วยนิดหน่อย น้ำตาลเดี๋ยวไว้โรยที่หลังสุดเลยค่ะ ไว้โรยตอนละทาน เพราะว่าบางคนก็จะทานแบบไม่หวานเลย ชอบแบบมันๆ บางคนก็ชอบ หวานมันนิดหน่อยได้ แล้วแต่ชอบค่ะ งาตรงนี้ งาดำอันนี้มิ้นคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมด้วย อย่าลืมคั่วงาดำก่อนนะคะ มาใส่เพื่ออรรถรสในการรับประทาน เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาขนมที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงไปในน้ำเดือดเลยนะคะ เวลานี้ขอเร็วหน่อยนะคะ พอขนมสุกแล้วค่ะ ขนมจะลอยตัวขึ้นมาเองนะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ แน่ ดูดิ ดูดิ น่ากินเนอะ พอแล้ว พอแล้ว เมื่อขนมสุกแล้วนะคะ เราก็เอามาคลุกกับมะพร้าวขูดที่เราเตรียมไว้ พร้อมกับทั้ง เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เด้ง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 น่าทานมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ หรือถ้าใครจะเพิ่มอรรถรสในการทานนะคะ ทานคู่กับน้ำตาลอ้อย อย่างนี้นะคะ โรยไปเล็กน้อยนะคะ ก็จะเพิ่มความ หวานมันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาชิมกันเลยค่ะ รสชาตินี่เก๋เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าขนมไทยพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะทุกคน ลองทานไหมคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปของ Jayminttalala อยู่นะคะ ก็มีอีกช่องทางหนึ่งให้ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ชื่อ Jayminttalala แล้วก็ TikTok ค่ะ Jayminttalala เหมือนกันนะคะ 2 ช่องทางนี้นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปเราอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทานขนมควยลิงก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ